พายุหมุนอยู่หน้าบ้านเลยอะ ไปไปไป หลวงพ่อฤาษีช่วยด้วยนะคะ อย่าให้มันมาตรงบ้านหนูนะนี่ตรงหน้าบ้านเลยอะ โอ๊ย ให้มันไปไกลๆนะคะโอ๊ยแต่อย่าไปตรงบ้านตรงนั้นเลยหยุดได้ไหมอะ เฮ้ยไม่เคยเห็นในชีวิตเลยอะ โอ๊ยตื่นเต้น โอ้ยแล้วมันไปโดนบ้านคนแล้วบ้านหลังนั้นหลังคาเปิดเลยนะคะ โอ้ยเนี่ย โอ้ย นี่สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหกเองนะ โอ้ย โอ้ยบ้านนั้นเยอะเลยอ่ะหลังคาเปิดเยอะเลยอ่ะ โอ้ย
ลงไปข้างล่างเร็วๆลงไปข้างล่างกับย่าหาย่าเร็วๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายตายตาย โอ้ยมันมานี่แล้วพ่อ มันจะเลี้ยวมาบ้านเราไหม มันจะมาบ้านเราปะวะ โอ้ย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  ก๊อฟอยู่บ้านปะวะ โอ้ย พ่อบ้านสีน้ำเงินตรงนั้นอะไปหมดเลยอะ โอ้ โอ้ย เนี่ยก่อสร้าง โอ้